Football Plus.
สวัสดีครับผมจักรพันธ์ พรใสครับสังกัดสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจครับ ก็อยู่อินทรีเพื่อนตำรวจมาหลายปีแล้วครับแต่ยังไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับตำรวจเลยวันนี้เราจะมาลอง เริ่มจากการยิงปืนครับว่าจะแม่นแค่ไหน จะแม่นเหมือนกับการยิงประตูหรือเปล่าครับผมใช่เลยครับมาดูกันครับผม
The closet door, by the hinges, hear him complain. A symphony of whinges, picks his perfume, 'cause he likes to.
แรง ยันตามมาหน้า ดีครับงอ ยันเหยียดไว้ยันไว้สู้ไว้ตัวก้มไปตัวก้มไปหน้าเยอะนั่นแหละครับ นี่แหละครับคือท่าที่ยิงลูกซองที่ดีที่สุด
But who decides which route we take? As people into a dream world. Close my eyes as my and will I see a new day?
เยี่ยม
Who's driving this anyway?
ใช้ได้เลย
I picture my own grave.
ครับหลังจากที่เราไปยิงปืนมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาฝึกสุนัขกันต่อครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกสุนัข D1 นะครับ จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง เป็นการฝึกสุนัขตำรวจครับตามมาเลยครับ หมอบหมอบ
คอย แล้วก็นอนเนี่ยฮะนอนเนี่ย
นอนนอนไงครับ
นอน
มือนี่ครับ
นอนบอกเขานอนเนี่ยนอนย่อนชาจูนะฮะย่อนชาจูนอนคอย
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกลุก
ลุก ลุก
นั่ง
นั่งนั่ง
บอกนั่งสวัสดี สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคอย
นี่
คอย
เจ๋วมากเลย ฟังแล้วด้วยฟังแล้วด้วย อุ้ย วันนี้สับขาเลยครับ
เลี้ยวไปเลี้ยวเลี้ยวนั่ง นั่ง
ครับ นั่งนั่ง
เลี้ยวครับเลี้ยว
เลี้ยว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  เลี้ยว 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 นั่ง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 บอกไงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวไปเลี้ยว เลี้ยวดีดี
เลี้ยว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 ดีมากเลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยว กลับกลับกลับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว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  โอ้ย
แล้วอ๋อแล้วก็สาดขาด้วย แล้วก็แล้วมา
เฮ้ยเจ๋ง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  อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไงนะครับ มาก่อน แล้วละนั่ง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  นั่งนั่งครับนั่งนั่งคอย
แล้วก็ยกขึ้น
มา ไหนล่ะ
I was living my whole little pop for a brand new one. When I saw your little lovely mug, then it stops into the same story. The sky is perfect and it's acting like a little.
เฮ้ย เฮ้ย มันกัดไม่ปล่อยเลยอะ โอ้ สมชื่อเลยครับ killer สมชื่อเลยอะกัดไม่ปล่อยเลยอะ โอ้โหยังครับยังครับ ยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอมครับ น่ากลัวนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า เขาฝึกให้ว่าอยู่ได้นานนะคะจะเป็นผู้ชนะเขาจะจับเวลาไว้เลย เขาจะจับเวลาไว้ค่ะ มันก็เลยไม่ปล่อย
ไม่เป็นไร
น้องต้องเป็นตัวชงส่ง
ดูแล้วไปเฮ้ย ดีดีดีเอากอดกอดนะกอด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 นะ จับเวลาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำลายสถิติ สถิติเท่าไหร่นะครับ3 นาทีครับ มาอยู่ใกล้ๆผมหน่อยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อไม่ พอเลย ไป ไปเช็ดตัว
เป็นไงครับตัวนี้บอล
โอ้โหเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยครับเขาไม่ยอมเลยครับ
แต่เขาก็ไม่ได้กัดคน
ครับใช่ครับคือเขาคิดว่าอย่างที่พี่เขาบอกเขาเป็นเกมกีฬาเขาไม่ยอมแพ้เขาจะเป็นผู้ชนะครับ เขาจะไม่ยอมปล่อยเลยดึงเท่าไหร่ก็ไม่ปล่อย
ตัวนี้ก็กัดเชือกเฉยๆ
ครับ
แต่เห็นหน้าล่าตัวต่อไปนี่น่าจะมีกัดคนบ้าง
ฮะ เนี่ย
เป็นหน้าเราไปเลยแล้วเป็นไงบ้างครับบอล
โอ้สบายครับ
สบายนะ
มันเฉยๆครับเฉยๆไม่มีอะไรครับ ดูเหนื่อยครับ อากาศมันร้อนวันนี้
อากาศร้อนเหงื่อแตก
เอาเหมือนฝนจะตกคืนนี้ฝนตกหนักแน่ครับผมบอกผมพยากรณ์ได้เลยคืนนี้ฝนตกหนักแน่ ไม่เอาโอ้ยพอแล้วครับพอแล้วสงสารสงสารสงสารดูเลือดออกเลยครับ
สงสารใครคะ
สงสารผม
พี่อยากจะเห็นน้องสวมไอ้ตัวเนี้ยแต่ไม่ต้องเอาโจสันมาให้น้องสวมดูว่าข้างในมันเป็นยังไง
เขาวิ่งมาแน่เลย
ไม่วิ่งก็ครูเขานั่นไว้อยู่
ผมสวมข้างนอกดีกว่า
อันเนี้ยน้องลองสวมดูสิ
ผมดู
ผมจะปล่อยนะครับ
ว่า น้ำหนักในการ
อย่ามองอย่ามองดิ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงหนักไหม
ดูมันมองใหญ่เลย
หนักไหมคะ
ไป
แล้ว
<laughs>